อุบลน่าจะจะรู้จักค่ะ
แล้วก็ไปอุบล
คือทุกครั้งก่อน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 ที่จะไป เอาแต่แม่ไปไม่ได้หรอกเอาแต่แม่คนเดียวก่อนนะนุจ้ะ
นั่ง
อืม
อ่า
นั่งข้างเลยครับ
นั่งนั่งนั่งด้วยกันครับนั่งด้วยกัน
นั่งนั่งข้างเลย นั่งข้างเลย
เอาแต่แม่ก็พอแล้วไหม
ไม่เป็นไรนั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
นั่งนั่งนั่งด้วยกันครับนั่งนั่งด้วยกัน
ช่วยกันพูดอันนี้พี่สาวใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนะครับ
ค่ะพี่สาว
อ่าพี่สาวของโบ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมผมเช็คกล้องแป๊บนึง
พี่สาวเนี่ยอายุเท่าไหร่
สามสิบสองค่ะ
เดียว
รูปมีรูปเดียวอ๋อไม่เป็นไรครับรูปเนี่ยดีสวยครับ
ลูกชายคนเดียว
อืม อืม
คนขอถ่ายรูปแบบไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวทีนี้คนแฟนเขาบอก
ที่ไหนที่บ้านสวน
ขอบคุณเขาตบมือทั้งบ้านสวนเลยค่ะแล้วเจ้าของมัน
บ้านสวนไหนบ้านสวน
ที่นู่นนะคะ
อ๋อที่กรุงเทพ
เขาบอก
อ๋อ
นะคะ ถ้าไปไปดูสกู๊ปที่เขา
คือ คือช่วงนี้คือเขาเล่นเนี่ยเขาเขาเล่นดีด้วยนะ
ซิโรดเห็นซิเลย นะ
เลยดูอีกอันหนึ่งอ่ะ
อันนี้ดูดูกล้อง
นิสัยดี หยอกล้อ
อ๋อ อ๋อ
พวกเพื่อนฝูงไหมก็หยอก
เอ่อตอนนี้ซิโร่ติดทีมชาติไทยแล้ววันนั้นได้ดูไหมฮะได้ดูได้ดูไหม
ไปดู ดู
ได้ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง ดีใจไหม
ดีใจ
อ่ะตอนที่เห็นซิโร่ยิงเนี่ย <laughs> พี่โป้ยิงเนี่ยแม่เป็นยังไงดีใจไหมหรือเป็นยังไง
ดีใจ กับลูกชาย
อ๋อ อ๋อคิดถึงเลย
คิดถึงตลอดเลย
ซิโร่เขาเป็นขวัญใจคนไทยทั้งประเทศแล้วนะฮะ แม่มีความภาคภูมิใจกับลูกชายคนนี้ยังไงบ้าง
ความภูมิใจ เตือนตันใจ
ตอนนี้ไม่ได้เจอซิโร่นานหรือยังเนี่ย
ก็ ไปมาบ่อย
ไปมาบ่อย
แต่ระยะนี้
กี่เดือนแล้วที่ไม่เจอ
ไม่ได้เจอตั้งแต่ออกไป
กี่เดือนแล้วกี่เดือนแล้ว
สองเดือนเนาะ
โอ้คิดถึงไหมครับ
คิดถึง
อ๋อ
โทรโทร โทรหาทุกวัน
จะฝากอะไรถึงซิโรจน์บ้างเนี่ยก่อนเขาจะกลับมาบ้านเนี่ย
ไม่มี
เอาฝากอะไร
<laughs>
ฝากฝาก ฝากหัวใจ
ชอบทานอะไรครับเป็นพิเศษไหม
เขายังอยู่ไหมช่วย
แล้วปลาทูปลาทูนึ่ง
อื
ตำพริก
ม
ทูนึ่ง
ไส้กรอกทอด
ไปก่อน
อืม กลับมาเนี่ยเขาก็ ช่วยคุณแม่ก็ช่วยขายของช่วยเหมือนเดิม อ๋อ
คือมาส่วนใหญ่ก็จะ
อ่า
พักผ่อนพักผ่อนมาก
มามาวันสองวันเนี่ย
อืม
คือจริงๆไม่คือมีมีไม่ค่อยมีเวลาค่ะ
อืม
มาอย่างมากวันหนึ่งก็คือวนก็เรียกตัวแล้วค่ะ
อ่า
ไม่ค่อยมีเวลาอยู่เท่าไหร่
ครับอืม
ให้พักวันสองวันก็รีบกลับบ้าน
อืมคิดถึง
กลับบ้านคิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้านคิดถึงแม่
คิดถึงคิดถึงบ้าน
อ๋อคิดถึงบ้าน
คือเป็น น้องเป็นคนที่ชอบอยู่กับพี่น้อง
อืม คือนิสัยเขาเป็นอย่างนี้ไหม
เป็นคนชอบอยู่กับครอบครัว
อ๋อ
ส่วนใหญ่
อ๋อ
มามาก็จะเล่นกันแบบ
มันยาวมา
มาอยู่บ้านนี่คือชอบให้แม่นวดขานวดแขนให้ประจำค่ะเกาหลังให้ค่ะ
กาดัง
อืม อันนี้ก็คือ วันนั้นเป็นยังไงบ้างอ่ะแล้วพี่พี่พี่สาวที่นั่งดูนะ
โอ้
แม่เธอก็ทำยังไงบ้างโอ้นั่งดูด้วยกันเลยเล่าให้ฟังเลยวันนั้น
หนูหนูหนูอยู่หนูอยู่กรุงเทพค่ะ
เอาอยู่กรุงเทพเอาดูที่สนาม
ดูที่สนามค่ะ
แสดงว่าแม่ อยู่ดูอยู่ที่นี่
เดี๋ยว
อยู่ที่นี่ซีโร่จะบอกว่าให้พาแม่ไปที่กรุงเทพที่สนามซึ่งบอกตรงๆว่าไปไม่ได้บอกว่าป้าโป้ไปไม่ได้หรอกช็อกแน่นอน
อ๋อ อืม อืม
สนามกับพี่ก็พิการพี่ชายอะค่ะ
อืม
ก็พิการข้างหนึ่งต้องใช้ไม้เท้าซึ่งแบบจริงๆอยากขอรถเข็นให้เขามาเขาเขาอยากไปดูค่ะ
อ๋อ
คือคือจากสนามข้างหน้าแล้วก็ขึ้นอัฒจันทร์มันสูงมาก
อืม
โป้บอกว่าไม่เป็นไรพาแม่ไปนอนที่โรงแรมก็ได้
อืม
ก็ตอนเย็นจะได้กินข้าวกินอะไรกันแค่นั้น ก็นั่งรถก็ลำบากแล้วค่ะ
อืมเห็นว่าตอนนี้แม่ก็ไม่สบายด้วย
ค่ะสามสี่ลูก
อืม แต่ก็ดีขึ้นเนาะไปไปหาหมอตอนนี้อ่ะก็
นับ
ก็ก็ดีขึ้นปกติก็รักษายาทานยาเอาค่ะ
ปกติก็ดีขึ้น อืม อ๋อ แม่คิดถึงลูกชายไหม
คิดถึง
คิดถึง ถ้าลูกชายมาเนี่ยจะทำยังไงพี่โป้จะมาอย่างนี้จะทำไง
เอ๊ะ ทำไง
ก็ เราเข้ามาเพื่อนเห็นเธอไปนอนทับ
อ๋อเดี๋ยวทำ
นอนทับอ่ะ
จะไปกอดลูกชายเลยเนาะ <laughs>
จุ๊บจุ๊บ
อืม
จุ๊บจุ๊บก็จะจุ๊บจุ๊บกัน
อ๋ออืม
โปโปจะนิสัยยังไงเด็กยังไงก็อย่างนั้นค่ะ
อ๋อ
จริงๆเขาเป็นคนคือข้างนอกเขาดูแข็งแรงค่ะแต่ตัวตนลึกๆเขาเป็นคนที่ อ่อนจริงๆค่ะถ้าคนได้สัมผัสเขาก็จะ พูดจา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เรามองว่าเขาเป็นเด็กสำหรับเราเสมอค่ะ เขามาทีไรเขาจะกอดจะหอมจะให้ความอบอุ่นกับพี่น้อง
อืม
ได้ค่ะ แล้ว
ยังไงอย่างนี้ก็อุ้ม
อุ้มพลังเยอะค่ะอุ้ม
อ๋อ อุ้มอุ้มแม่เนี่ย
นี่อุ้มแม่
เหรอ
อุ้มพี่สาวนี่ปลิวเลย
<laughs> อ๋อ
ถ้าลงมาตรงนี้อะไรอ่ะ
<laughs> ลงไม่ได้อุ้ม
อุ้มขึ้นมา
อืม
ก็อยู่บ้านจริงๆก็ออกกำลังกายตรงนี้ค่ะ
เราใช้ตรงนี้ใช่ไหมออกมา
วิ่งฟิตเนส
ก็ตรงนี้
ค่ะทำอย่างนี้ค่ะเขา ถอดเสื้อเล่นกับพี่ชายเขาแบบ
อืม
บังคับให้คนในบ้านออกกำลังกายทุกคน
อ๋อ
บังคับค่ะเวลามา
วันถ้าวันเกิดก็ กินกระทาทานทาดำนะ
ก็เล่นกัน
เล่น
เล่น
ธรรมดา
ค่ะชอบเล่น
นอนกัน
มีมีลูกทั้งหมดกี่คนครับ
อ่าแม่มีลูกหมดกี่คน
ที่ท้องเดียวกัน
มีหกคนเสียคนหนึ่ง
ซิโรจน์เป็นคนที่เท่าไหร่ฮะ
เสียคนที่สอง
คนสุดท้องอืม
ตัวน้อยกว่าเขาเลย
โอ้ <laughs> ตัวน้อย
<laughs>
อืมอืม
ตัวน้อยกว่าเขาเลย
แล้ว เราได้เห็นว่าฮีโร่จะกลับมาวันไหนฮะ
วันนี้นะ
อ่ากลับมาวันนี้น่าจะค่ำๆอะค่ะ
คำคำ